สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ dkg botcast โดย dkg Family ครับผม วันนี้เป็น EP หก แล้ว ซึ่งเป็น EP ที่สำคัญมากสำหรับใครที่ซ้อมที่บ้านจนเก่งแล้ว และอยากจะลองไปลงสนามแข่งจริงครับ
น้องกันดั้มสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่โหมด Road to Pro หรือเส้นทางสู่มืออาชีพครับ ใครที่อยากได้ถ้วย อยากได้รางวัลต้องฟัง EP นี้เลยครับ
พอเห็นงานแข่งคนเยอะมากตื่นเต้นแทนเลย ทีนี้สิ่งแรกที่ต้องรู้ก่อนเดินเข้าสนามคืออะไรครับ
เรื่องแรกคือคณิตศาสตร์แห่งชัยชนะครับพ่อ การแข่ง Beyblade X เราตัดสินกันที่ สี่ แต้ม ใครถึงก่อนชนะครับ ซึ่งแต้มมันไม่ได้มาเท่ากันนะครับ
มันนับยังไงบ้างครับ
แบบแรกง่ายสุดคือ Spin Finish หรือหมุนนานกว่า อันนี้ได้ หนึ่ง แต้มครับ แบบที่ สอง คือ Over Finish ตีคู่ต่อสู้กระเด็นลงหลุมข้างๆ หรือ Burst Finish ตีแตก อันนี้ได้ สอง แต้มครับ
แล้วที่เขาตะโกนกันเสียงดัง ๆ ว่า extreme finish ล่ะ
อันนี้คือทีเด็ดครับ ได้ สาม แต้ม คือการตีคู่ต่อสู้กระเด็นออกช่องกลางสนาม ผ่านราง Extreme Line ครับ มันสำคัญมาก เพราะถ้าเราตามอยู่ ศูนย์ ต่อ สาม เราสามารถพลิกชนะเป็น สี่ ต่อ สาม ได้ในตาเดียวเลยครับ เรียกว่าปาฏิหาริย์สามแต้มครับ
โอ้โห แบบนี้เกมพลิกได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ ต่อมาเรื่องที่ สอง คือเรื่องที่ยากที่สุดของการแข่งครับ คือกฎ สาม ต่อ สาม หรือ Deck System ครับพ่อ พ่อต้องเตรียมเบเบลดไป สาม ตัว ห้ามซ้ำกันเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครับ
ห้ามซ้ำเลยเหรอ สมมุติพ่อชอบลูกแก้ว Ball Bit มาก พ่อใส่ให้ทั้ง สาม ตัวเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับพ่อผิดกติกาครับ พ่อต้องเลือกครับว่าใน สาม ตัวนี้ ใครคือลูกรักที่จะได้ใส่ Ball Bit แล้วอีก สอง ตัวต้องไปใช้อย่างอื่น เช่น Orb หรือ Disc Ball แทนครับ นี่แหละครับคือความยาก เราต้องบริหารทรัพยากรที่มีจำกัดครับ
เหมือนจัดทีมฟุตบอลเลย ตัวเก่งๆ มีจำกัด ต้องเกลี่ยๆกันไป แล้วเราควรเรียงลำดับยังไงครับ ตัวไหนลงก่อนลงหลัง
ในวงการเราแบ่งหน้าที่เป็น สาม ตำแหน่งครับพ่อ ไม้หนึ่งเราเรียกว่า Vanguard หรือหน่วยทะลวงฟันครับ นิยมใช้ตัวที่สมดุลและแพ้ยากๆ ไม้ สอง คือ center หรือตัวแก้ทาง และไม้ สาม คือ anchor หรือตัวปิดเกมที่พ่อมั่นใจที่สุดครับ
แล้วเวลาหยิบลงสนาม พ่ออยากหยิบตัวไหนก่อนก็ได้ใช่ไหม สมมติพ่ออยากเอาตัวปิดเกมมาเล่นก่อนเลย
ไม่ได้ครับพ่อ นี่คือกฎเหล็กเลยครับ พ่อต้องวางเบเบลดเรียงใส่กล่องไว้ และต้องหยิบเรียงจากซ้ายไปขวาเท่านั้นครับ
อ๋อ คือต้องบังคับเล่นตามลำดับ หนึ่ง สอง สาม ที่เราวางแผนมาแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ ห้ามหยิบข้ามไปข้ามมาเด็ดขาด แต่มีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงครับ
ยังไงครับ
สมมุติว่าเราเล่นครบ สาม ตัวแล้ว คือหยิบซ้าย กลาง ขวาจนหมดกล่องแล้ว แต่แต้มยังไม่มีใครถึง สี่ แต้ม กรรมการจะอนุญาตให้ทั้งสองฝ่าย สลับตำแหน่งหรือ shuffle เบเบลดในกล่องได้ครับ
อ๋อ คือจัดลำดับใหม่ได้ ล้างไพ่ใหม่
ใช่ครับ ช่วงนี้แหละครับคือช่วงชิงไหวพริบ พอต้องเดาใจคู่ต่อสู้ว่าจะเอาตัวไหนมาชนกับตัวไหน แต่จำไว้นะครับว่าเราสลับได้แค่ครั้งเดียว หลังจากสลับเสร็จแล้วต้องเล่นตามลำดับใหม่นั้นยาวไปจนจบเกม ห้ามสลับอีกครับ
โอเค เข้าใจละ คือวางแผนมาดีๆ เล่นไปตามลำดับ ถ้าเกมยืดเยื้อค่อยวางแผนใหม่อีกรอบ แล้วนอกจากกฎการเล่น มีกฎอะไรที่มือใหม่ชอบเผลอทำผิดไหมครับ
มีครับพ่อ เรื่องแรกคือ Miss Shoot ชูตหวืดได้จำกัดครั้ง เรื่อง สอง คือ Over Leaning ห้ามยื่นหน้าล้ำเขตสนาม และสำคัญที่สุดคือการตรวจเช็ค deck ครับ
ที่ว่าต้องตรวจของแท้ของปลอมใช่ไหม
ใช่ครับ พ่อต้องเช็คให้ดีนะครับ วิธีดูง่ายๆ สาม จุดครับ หนึ่ง. ดูน็อตด้านหลังต้องไม่ใช่หัวแฉก สอง. ดูเนื้อเหล็กต้องเนียนไม่หยาบ และ สาม. ดูที่กล่องต้องมีโลโก้ทาคาระโทมี่ครับ ถ้ากรรมการตรวจเจอของปลอม โดนปรับแพ้ทันทีนะครับ
อันนี้สำคัญเลย นอกจากผิดกติกาแล้วยังเสียมารยาทด้วยครับ เพราะของปลอมจะไปทำลายของเพื่อนพังครับ งั้นพ่อจะกลับไปเช็ค deck พ่อให้ดีเลยนะครับว่าแท้หรือเปล่า และจะวางลำดับซ้ายกลางขวาให้เนียนที่สุดครับ ลุยเลยครับพ่อ D K G Family สู้ๆ วันนี้ขอบคุณอาจารย์กันดั้มมากครับ ใครมีคำถามเรื่องกติกาแข่ง คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ไว้เจอกันในสนามครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง go shoot.